เริ่ม
สวัสดีครับขณะนี้พวกเราก็ได้มาถึง
ก็
ของดีในชุมชนของบ้านนาจารแล้วนะครับ ก็คือมะพร้าวเผาก็มี อะไรทุบอบสุขภาพ
หมูเค็มสมุนไพรนะครับ หมูหมูกรอบสมุนไพรครับ ปลาร้าบองสมุนไพรครับ
หมูฉีกครับหมูฉีกอบสมุนไพร
ครับ แล้ววันนี้นะครับ เราก็จะมาดูวิธีการทำมะพร้าวเผานะครับ ครับ เชิญข้างในเลยครับ
ไป
ไก่ย่างแล้วนั่นนะ
ย่างไปไหม
มะพร้าวสดอันดับแรกนะครับมะพร้าวสดจากต้น
จากต้นเลยนะครับ สดๆเลยนะครับเชียวครับสดๆนะครับ
มีไอศครีมด้วย ด้วย ครับสถานที่ปอกมะพร้าวต่อไปสถานที่ปอกมะพร้าวนะครับ
ครับ พอได้มาสดแล้วนะครับ เราก็ต้องเอามาทำการปอกเปลือกออกนะครับ พอปอกเปลือกเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ
ก่อนมะพร้าวก่อนเผานะครับ
ครับมะพร้าวก่อนเผาครับ
หอมจุงเบย ครับต่อไปก็จะเป็นกระบวนการ
นั่นนะ
เราก็จะไปดูกระบวนการการเผานะครับ การเผามะพร้าว
ตั้งพื้นก็ได้
ครับต่อไปก็เป็นการ เป็นกระบวนการขั้นตอนเผามะพร้าวนะครับ อันดับแรกก็คืออะไรครับคุณลุง
อันดับแรกเราต้องเอาเชื้อเพลิงคือกากมะพร้าวตากแห้ง มาทำเป็นเชื้อเป็นเชื้อเพลิงข้างล่าง ปู พื้นไอ้ตะแกรง นิดหน่อย แล้วก็เอามะพร้าวเรียงให้ได้สองชั้น เรียงข้างในนี้ พอได้สองชั้นเสร็จแล้วก็เอาเชื้อเพลิงใส่ลงไปอีกหน่อยนึงนิดเดียว แล้วก็เรียงมะพร้าวอีกสองชั้นเอาเชื้อเพลิง มะพร้าวกากมะพร้าวแห้งใส่ให้เต็ม เต็มเสร็จแล้วเราก็ ปล่อยไฟข้างล่าง ปล่อยไฟข้างล่างให้มันไหม้ มันจะไหม้ขึ้นมาของมันเอง จนกว่า ไฟในนี้จะดับหมด
ครับ
คือสุก
ครับ แล้วเผาเผา
ไม่เกินไม่เกินครึ่งชั่วโมง
ไม่เกินครึ่งชั่วโมงครับ ครับ
วิธีการเผามะพร้าว
ครับ วิธีสำหรับวิธีการเผามะพร้าวก็ แค่นี้นะครับ ไม่ยุ่งยากครับ